สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพบกันตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศกันนะครับแจ้งว่าหยุดนะครับแอมมีอยู่จันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ยางรอเหรียญมือนะ เป็นยังไงนะครับ หัวหน่อยๆหัวสาว ต่อราคากันหมื่นสอง แม่แยกลูก สูงร้อยสี่สิบห้าบวก แม่หมันว่านมมันไม่ค่อยดูดนะ ต่อกันหมื่นสองนะ บ้านใดกันครับ เอาเป็นให้ราคากันหมื่นสองหน่อยนะ สาวหน่อยงามๆ สาวหน่อยงามๆครับ
เก้าเดือน
เก้าเดือนครับ เปิดราคาหลายเป็นเนี่ยครับ
เปิดหมื่นเก้าพันครับ
หมื่นเก้านะครับตัวแดงดีนะครับ กล้ามเนื้อสวยนะครับกล้ามเนื้อสวยสวย ครับ กล้ามเนื้อสวยสวยนะหมื่นเก้าสมครับตัวแดงดีนะครับ แดงดีหนังหนาดีนะครับเอา ลูกสวงดีนะครับ เครื่องดำ นะครับบือเรื่องมีเมื่อ ครับนมซีนมงามนะครับ อ่ะประกันตำหนิภายนอกนะ เหลือจักตัวครับนี่
เหลือตัวเดียวนี่ครับผม
สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสาม
หกเจ็ดแปดสี่
หกเจ็ดแปดสี่สนใจโทรมาสอบถามนะครับ สาวน้อยสูงร้อยยี่สิบบวกนะ ยาวๆนะครับ จอนแสง เมืองไทยกันเลยนะเลี่ยมไทยสวย เลี่ยมไทยสวย ยางเลาะเบื้องไทยตลาดนี่นะ นี่ ครับข้างเนี่ยผมต่อราคากันดีกว่า ครับ มินพระยามเร่งกันนะขอเร่งกันนะครับ แม่ลูกเนี่ยสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยแม่ลูก แดงงามๆนะ แม่แดงลูกสีข้าวเปลือก แม่ลูก แม่ลูกครับ ค่าเจ้าบาทครับแม่ลูก
สามหมื่น
สามหมื่นสามหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ เป็นช่างไง งัวใหญ่
พ่อใดก็ตามซื้อขึ้นเจ้าก็ยังได้กำไรก่อนธรรมดา จะจะโพดจะโพ่หลายแต่ซื้อน้ำเจ้าอะไรมันนับกระดาษให้ลงสองสามมือก็ซื้อสองมือ ขอพันเดียว แต่จะคิดยังเราดูเขาว่าตกห้าหลัก เออแล้วมาเต็มข่อยว่าขายราคานี่ล่ะ
โอ้ย เอาผมว่าเปิดดอกกันเห็นว่าไปว่าเสียใจ
ของเจ้าเนี่ยมันคนละหลัก
สองหมื่นหกพัน
ไป
สาวพร้อมผสมนะครับ สูงประมาณร้อยสามสิบ ห้าครับ เครื่องดำตัวแดงๆนะครับเครื่องดำตัวแดงครับ
คนละหลักมันหมื่นเนาะคนสิขายว่าหมื่นสี่ห้าร้อย เอ๊ะผู้เฒ่า
เศร้าหก
ผมบอกจะขาย เขาบอกว่ามันหมื่นกว่า ขาย ผมเนี่ยแหละขายผู้สองมาซื้อ จุงพุ่นจุงว่าไปสิเก็บรถนั่ง คนละหลัก งัวมันเป็นหลัก
มีได้มั้ง เศร้าหกห้าร้อย
มัน
ก็ซื้อไปหุ่น ว้ายมาหาน้ำกันเข้าไป
จอยมันบ่ขึ้นคนจอย
ใส่ขุนใส่ขุน
ไปมาคนจอยบ่ขึ้น
งัวเนื้องัวเนื้อ ครับ มีเล่งกันนะพี่น้องครับ มื่อนี้ เอฟซีก็บอกว่าอยากเบิ่งแต่งัวงามๆนะครับ หาเบิ่งกันตัวใดมัน ครับ ตัวพ่อเบิ่งใดก็หาคนขายบ่พอพี่น้องครับ ตัวมีคนขายกับจอยซะนะครับ ก็จอยกับเฒ่านะครับ งัวดำ งัวดำค่าเจ้าบาทครับงัวดำ
ต้นสามพันหาหมื่นไหม
หมื่นสามพันห้าร้อยนะครับสูงประมาณร้อย ยี่สิบห้าบวกนะครับ สาวน้อยนะครับหมื่นสามพัน ตัวขาวแม่ขาวเจ้าบาท
แม่นครับค่าเดียวกันครับ
ค่าเดียวกันหมื่นสามพันห้าร้อย เครื่องเหลืองอมนะครับสูง อันนี้ แม่แยกลูก
ครับผม
สิบห้าร้อยหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับหมื่นห้าพันห้าร้อย หมื่นห้าห้าร้อยนะครับ สูง เอ่อครับ ขอบหูดำแข้งขาดำนะครับ เครื่องเหลืองอมนะ อันนี้เป็นบีบป่ะมันก็แดงดีนะ บีบครับ ตัวแดงจะบาทครับตัวแดง
ตัวแดงเขาจะอ้วนไปสิบหกนี่
โอ้
ของเพิ่นเนาะครับ
ของเพื่อนมันสนใจติดต่อได้เบอร์ใดหนึ่ง
ตัวได้ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
สามสามเจ็ดเก้าครับ
สามสามเจ็ดเก้านี่ครับสนใจด้วยมาสอบถาม
แม่น ห้อยสารคามครับ
ครับ ว่าอยู่สารคามนะครับครับ หมื่นสาม ครับสองแม่นี่นะครับอันนี้หมื่นห้าครับ หมื่นห้าค่าเบาๆนะครับ ขายเป็นราคางัวจอยงัวผอมนะครับ งัวโค้งนะครับ เมื่อนี้ มินเป็นเร่งหาตัวงามๆมาก่อน เป็นต่อราคากันอยู่ตัวแดง
อันนั้นก็ของหลานตัวละสิบสาม
หมื่นหกสั่นนะครับตัวแดง งัวเขาเจ้านะครับ แม่ลูกลูกแม่สามแปดนะครับสามหมื่นแปดนะครับแม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ ลูกงามๆนะครับโตดีนะครับ ครับ แม่ลูกสามแปดนะครับ ขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำนะครับ จมูกสวยนะครับ หูสวยนะครับ ท่ายืนงามนะครับ งามนะครับ ครับ ว่าท่านนี่ป๋ามันเดกันกันนะครับ นับเงินจ่ายเงินอยู่นี่
แม่ลูกเนี่ยสูงสูง ผมสิบเจ็ด เก้าร้อย ลูกแม่พ่อ
เล่หมื่นเจ็ดเก้าร้อย
เราเห็นแล้วตัวเมื่อวานนี่ บ่เห็นบ่เห็น
ถ้าทางเพิ่นได้กันแล้วกันนะครับเพิ่นจ่ายเงินกันแล้วนะครับ มื้อนี้บรรยากาศกับพ่อไปพ่อมาอยู่นะครับเอ่อ งัวพ่อได้เบิ่งอยู่นะครับ ราคาก็ยังอ่อนอยู่นะครับราคาอ่อนๆนะครับ ครับงัวสาวงัวผอมนะครับราคา ลงแล้วนะครับตอนนี้นะครับ นะครับ แต่งัวงัวราคาสูงๆก็มีอยู่คือกันนะครับ อย่าเตียนะครับ อ่ะ ยางถามเบิ่งนะครับเลือกหาเอานะครับ งัวเนื้อก็ยังถือครับงัวเนื้อแห้งถือครับพี่น้องครับงัวผูแห้งถือนะครับตอนนี้นะครับ ครับ ราคาหลอดหมื่นนะครับงัวผูนะครับ งัวตัวใหญ่ๆสูงร้อยสามสิบบวกเนี่ยหมื่นกว่านะครับ หมื่นกลางๆนะครับ นะครับรุ่นนี้รอดหมื่นนะครับ เป็นคนใดกันอยู่นะครับ
สี่ ห้า หก